วันนี้วันอาทิตย์นะ พระอาจจะเหลือน้อยหน่อยนะเพราะว่า นะ โยมนิมนต์ไป ทำบุญกลางบ้าน สามรูปนะ ก็จะเหลือพระอยู่ไม่กี่รูปนะที่ทำบุญวันนี้นะ ช่วงนี้มี ข้อ ตอกเส้นนะ นะ ก็มีอาจารย์ดำนะ เป็นหัวหน้านะ อาจารย์ดนัย หมอพัดพวกนี้นะมา พาเพื่อนฝูงมาหลายคนนะบรรดาคุณหมอทั้งหลาย นะแพทย์ทางเลือกนะ ท่านใครที่สนใจจะมานะ รักษา นะโดยเฉพาะอาการ ออฟฟิศซินโดรมตอนนี้เป็นกันเยอะมากเด็กๆก็เป็นกันแล้วตอนนี้นะ นะ ก็มาที่ศาลาพระริสานุสรณ์นะ นะจะได้ไม่ต้องย้ายอุปกรณ์เครื่องมือมากนะหลังจากที่โยมทำบุญแล้วเนี่ย ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วประมาณสามโมงเช้าเนี่ย นะก็มาที่ศาลาพระวริสานุสรณ์ได้เลย นะให้บริการฟรีอยู่นะ เมื่อวานเราสวดกันเรื่อง อินทรียภาวนานะ นะก็คือการพัฒนาอินทรีย์ นะคำว่าอินทรีย์ก็คืออินทรีย์ทั้งหกนะ นะบางที่ก็มีอินทรีย์ห้าบางที่ก็มีอินทรีย์หกนะบางที่ โยมจะงงนะอินทรีย์ในที่นี้ไม่ใช่นกอินทรีนะ นะถ้าแปลตามบาลีจริงๆนกอินทรีคือนก นกที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันเถอะ นะ อินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่ นะอินทรีย์ห้าก็คือ มักจะมาคู่กับพละห้านะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา แต่ถ้าพูดถึงอินทรีย์หกหมายถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่จริงแล้วอันนี้แปลเป็นภาษาไทยนะถ้าถ้าเป็นภาษาบาลีจริงๆคือตัว ประสาทสัมผัสทั้งหลายคือตัวจักขุประสาท โสตประสาท ฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาทนะ นะ แล้วก็ตัว จิตนะฮะ มนินทรีย์ นะอันนี้ไม่ใช่ประสาทนะเพราะตัวประสาทประสาทเนี่ยเป็นรูปอย่างหนึ่งเป็นประสาทรูปนะ ส่วนใจไม่มีตัว ประสาทสัมผัสแบบนั้นนะ เป็นธาตุรู้โดยตรงนะ เป็น วิญญาณธาตุนะแต่ในภาษาบาลีนะคือเป็นธาตุรู้ นะทีนี้ตัว อินทรีย์เนี่ยเมื่ออุตรมานพศิษย์ของปาราสยพราหมณ์ นะ ปกติแล้วเนี่ย นักบวชใน สมัยก่อนนะแม้จะต่างศาสนาต่างลัทธิความเชื่อก็ตามนะแต่ว่า ก็จะผูกสัมพันธไมตรีกันเป็นเรื่องปกติ บางทีพระเจ้าก็เสด็จไป นะสำนักโน้นสำนักนี้ไปพูดคุยสนทนา นะไปแสดงคำสอนของตัวเองนะก็จะพูดคุยกันเรื่องว่าท่านสอนเรื่องอะไร นะแต่ว่าจะไม่ไปขัดแย้งกัน ในกรณีของ นะอุตรมานพนี่ก็เหมือนกันเมื่อพระเจ้าถามว่า ปาราสยพราหมณ์อาจารย์ของเธอนี่สอนถึงการ พัฒนาตาหูจมูกลิ้นกายใจยังไงอย่างนี้นะ นะ อุตรมานพก็กราบทูลว่า ก็อย่าเห็นนะ อย่าฟังอย่า อย่าดมอะไรเงี้ย นะพระเจ้าบอกว่าก็คงจะมีแต่คนตาบอดหูหนวกเท่านั้นนะที่จะทำอย่างนั้นได้ นะ แล้วจึงหันมากล่าวกับพระอานนท์ว่าเราจะแสดงการพัฒนา อินทรีย์ นะหรือกายภาวนาตัวนี้นะ เป็นกายภาวนาอย่างหนึ่งเป็น เป็นตัว ศีลภาวนาด้วยคือการพัฒนากายพัฒนาศีลด้วยก็คือ นะเมื่อเห็น นะ จิตก็มักจะยินดียินร้ายนะเมื่อได้ยินได้กลิ่นรู้รส สัมผัสถูกต้องเนี่ย นะจิตก็มักจะหลงไปยินดียินร้ายให้พิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้เป็น สิ่งที่มันหยาบมันหยาบยังไง ครับมันหยาบตรงที่ว่าไอ้สิ่งที่ตามองเห็น นะหูได้ยินจมูกได้กลิ่นอะไรพวกนี้นะ ก็จะเป็นไปตามกำลังความสามารถ ของแต่ละคน อย่างเช่น นะ ถ้าเป็นนก เหยี่ยวอย่างเงี้ยนะนกแร้งเงี้ยก็จะมี ตัวจักขุประสาทดีกว่ามนุษย์เงี้ยนะ หรือแมวเงี้ยสามารถมองเห็นในตอนกลางคืนได้เงี้ยนะ นะเพราะตัวจักขุประสาทดีกว่ามนุษย์เยอะ ฉะนั้นมนุษย์ก็จะเห็น ในสิ่งที่ตามันเห็นได้แค่นั้นเองนะในระดับหนึ่ง แต่เราจะไม่เห็นละเอียดมากไปกว่านั้นสัตว์บางชนิดสามารถ นะที่จะเห็นละเอียดมากกว่านั้นอีกหลายเท่านะฮะ นะบางทีเห็นเป็นคลื่นแสง นะไม่ได้เห็นเป็นตัวตนบุคคล นะ หรือบางสัตว์บางชนิดเห็นได้ไกลหลายกิโลอย่างเงี้ยนะในขณะที่มนุษย์เนี่ย ก็จะอยู่ไกลในระดับหนึ่งพอถึงจุดหนึ่งก็เรียกว่า สุดสายตา อย่างเช่นเราเห็นนกบินไปบนฟ้าเนี่ย พอบินไปบินไปแล้วมันก็หายไปเลยที่จริงไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าตาเรามองเห็นได้แค่นั้นมันสุดสายตา นะ เพราะฉะนั้น เราก็จะถูกตาหูจมูกลิ้นกายใจเงี้ยหลอก นะหลอกให้หลงไปในอารมณ์ต่างๆนะผู้ใจพิจารณาว่านี่เป็นของหยาบ นะสิ่งของที่มันละเอียดกว่านั้นก็มีก็คือการ นะ ปรับใจให้เป็นกลางหรือเป็นอุเบกขาในบทที่เราสวดกันนะ นะเป็นกลางต่ออารมณ์อุเบกขาในที่นี้จึงไม่ใช่เรื่องของอุเบกขาเวทนาแต่ว่า นะเป็นการเป็นจะเรียกว่าอะไรตัตระมัชฌตตาเจตสิกหรือเป็นตัวปัญญาอย่างหนึ่งนะที่ประกอบด้วยปัญญาเนี่ยนะ นะเป็นตัวปัญญาอย่างหนึ่งที่จะวางใจเป็นกลาง ต่ออารมณ์ที่ได้สัมผัสรับรู้เหล่านั้นนะไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ นะที่เกิดขึ้นในขณะนั้นนั้น นะนี่เป็นการพัฒนา อินทรีย์ นะที่จริงแล้วเนี่ยเราทุกคนต่างมี ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นเครื่องมือในการฝึกจิต ประจำตัวอยู่แล้ว นะเป็นอาจารย์นะเป็นวิปัสสนาจารย์ประจำตัวมันเถอะ นะ เราสามารถที่จะมี รับรู้อารมณ์ต่างๆนะมีการรับรู้อารมณ์ต่างๆอยู่เงี้ยอยู่ตลอดทั้งวันผ่าน ทางช่องทางการรับรู้นี้นะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะเอาเครื่องมือพวกนี้มาเป็นเครื่องมือในการฝึกฝน นะพัฒนาตัวเอง นะ อย่า ปล่อยให้มันหลงไปในอารมณ์ต่างๆนะอะไรก็ตามที่ตามันเห็นหูได้ยินได้จมูกได้กลิ่นได้ก็เรียกว่าอารมณ์ทั้งหมดนะ นะหรือเราเรียกกันว่าอารมณ์หกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์พวกนี้นะเป็นอารมณ์ นะสิ่งที่รู้จริงคือใจนะโดยผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อรับรู้แล้วอย่าปล่อยให้หลงจิตไปหลงเพลิดเพลินยินดีพอใจ หรือหลงยินดียินร้ายไปในอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น นะให้กลับมารู้เท่าทันตัวเอง นะกลับมารู้เท่าทันใจตัวเอง วางใจเป็นกลางต่ออารมณ์นั้นในการที่จะวางใจเป็นกลางต่ออารมณ์นั้นคือมีสติสัมปชัญญะ ในการเฝ้ารู้เฝ้าดูอยู่ เฝ้าสังเกตดูอยู่ว่าอารมณ์เหล่านี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา ทุกครั้งที่มันกระทบเข้ามาเมื่อไม่ไปให้ค่าอะไรกับมันนะ ไม่ให้ค่าว่าดีหรือไม่ดี สวยหรือไม่สวยเพราะหรือไม่เพราะอะไรพวกนี้หอมหรือเหม็นอะไรเงี้ยนะ พอไม่ไปให้ค่าพวกมันนะจิตก็จะเป็นกลางต่ออารมณ์เหล่านั้นได้ง่าย แต่เมื่อไรก็ตามที่เราไปให้ค่า กับมันหรือหลงไปเพลิดเพลินพอใจรังเกียจอะไรก็แล้วแต่ นะมันก็จะก่อให้เกิดความยินดียินร้ายตามมานะพอยินดียินร้ายจิตก็ เป็นอกุศลขึ้นมาทันที นะ นี่คือผลที่มันเกิดขึ้น จากการที่ไม่พัฒนาอินทรีย์หรือไม่มีอินทรียภาวนาเนี่ยนะ นะ เพราะฉะนั้นให้ไปมาสังเกตนี่แหละผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสำหรับนักภาวนา นะแต่คนที่ไม่ภาวนาก็เพลิดเพลินพอใจยินดีไปตามเรื่องของเขา นะอันนั้นก็เรื่องของเขานะไม่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา นะปกติคนทั่วไปก็เป็นอย่างนั้นหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่ฝึกอยู่นี่แหละ พอเผลอหน่อย นะก็ไปหลงยินดียินร้ายตั้งแต่ตื่นยันหลับนะสังเกตด้วย นะตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย บางทีอารมณ์เสียแล้วสังเกตนะ เสียงนาฬิกาปลุกเนี่ยนะ หงุดหงิดแล้ว เพิ่งนอนไปไม่เท่าไหร่เองทำไมมัน ปลุกเร็วนักแจ้งเร็วนักอะไรเงี้ยเลยตื่นมาก็หงุดหงิดแล้วโดยไม่ทันเห็นอารมณ์เลยว่าขณะนั้นนะมันมีความยินดีหรือความยินร้ายเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะ นะ ทานอาหารดื่มน้ำ ไปเข้าห้องน้ำอะไรก็แล้วแต่มันจะมีความยินดียินร้ายพวกนี้นะโผล่ขึ้นมา อยู่ตลอดทั้งวัน นะไปทำงานทำการไปกระทบกับอารมณ์จากเพื่อนร่วมงาน อะไรก็แล้วแต่เจ้านายลูกน้องนะที่เราต้องเจอหรือก็แม้กระทั่งกับลูกหลานสามีภรรยาพ่อแม่ที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะ นะก็จะมีอารมณ์อย่างเงี้ยกระทบอยู่ตลอดทั้งวัน นะถ้าไม่ไปสังเกตดู นะพออารมณ์กระทบก็เกิดความยินดียินร้ายอยู่อย่างนั้นนะ จิตก็เสียศูนย์นะแกว่งไปทั้งบวกมั่งทั้งลบมั่งอยู่อย่างนั้นนะอยู่ตลอดทั้งวัน โดยที่ไม่เคยสังเกตเห็นเลย นะแทนที่จะปล่อยมันทิ้งไปเปล่าๆอย่างนี้นะ นะก็หันกลับมาดูมัน โดยที่ไม่ต้องไปวิ่งหาครูบาอาจารย์ที่ไหนเลยก็ได้นะ นะเพราะครูบาอาจารย์มีอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะรูปนามเกิดดับเห็นอยู่ตลอดเวลา สัจธรรมปรากฏอยู่ตลอดเวลาอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะใช้เป็นประโยชน์ได้ไหมแค่นั้นเอง นะเพราะเรื่องของอินทรีย์หกในพระเจ้าทรงเน้นมากนะว่าเป็นอารมณ์กรรมฐานอย่างหนึ่ง ตรัสไว้เยอะแยะมากมายเป็นร้อยๆสูตรนะ นะเป็นร้อยๆเรื่องร้อยๆอย่างที่ทรงยกตัวอย่างให้เห็นนะ นะ บางคนก็ นะประสบภัยพิบัติก็เพราะหลงไปในอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ในรูปสวยๆเสียงเพราะกลิ่นหอมๆรสอร่อยอร่อยอะไรพวกนี้ ก็หลงไปในอารมณ์เหล่านี้ นี่พอหลงไปในอารมณ์เหล่านี้ก็ นะแล้วแต่ว่านะ จิตขณะนั้นนะมันเป็นกุศลหรืออกุศลเพราะบางอารมณ์ก็ก่อให้เกิดกุศลก็มี นะเป็นเหตุให้เกิดกุศลก็มีอย่างเช่นเมื่อเห็นคนทำความดีก็เกิดความยินดีขึ้นมานะเกิดความเกิดมุทิตาขึ้นมานะยินดีกับเขาไปด้วยอย่างเงี้ยเห็นคนประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย นะเกิดความยินดีขึ้นมาในขณะนั้นเกิดความพอใจขึ้นมาแล้วก็อยากจะเป็นอย่างนั้นบ้างก็มี แต่อย่าลืมว่าแม้จะเป็นกุศลก็ตามก็ล้วนแล้วแต่ พาให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่เงี้ยนะ นะ จิตขณะนั้นก็อาจจะเป็นจิตที่ นะ เกิดในภพภูมิที่ดีอ่ะพูดง่ายๆคิดแต่เรื่องดีๆ อยากจะชวนคนโน้นทำบุญคนนี้ทำดีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไม่รู้เท่าทันก็หลงไปยินดีเพลิดเพลินพอใจอยู่งั้น นะอันนี้ให้เป็นสังเกต นะทีนี้เมื่อเราฝึกรู้ฝึกดูอยู่บ่อยๆเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าจิตจะเป็นกลางต่ออารมณ์นี่เป็นเรื่องปกติมาก นะเมื่อวานนี้ คุณปุ๊ รายงานมานะตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพ หมอนัด นะบอกเมื่อวานนี้ไปเบิกเงินที่ธนาคารนะเจ้าหน้าที่ธนาคารก็ นะ ส่งเงินให้ตัวเองก็ไม่ได้นับ นะเพราะเขาใช้เครื่องนับอยู่แล้วนะปกติธนาคารมันเป็นอย่างนั้น นะแต่รู้สึกเอ๊ะทำไมมันเยอะจังเบิกแค่นี้ทำไมได้มาเยอะจังอะไรเงี้ย ก็ยัดใส่กระเป๋ากลับมาถึงบ้านมานับดูเงินเกินมาสองหมื่น นะก็รู้สึกสงสารเจ้าหน้าที่ธนาคารนะ งานนี้เข้าเนื้อแน่นะ นะก็เลย ตัดสินใจกลับไปที่ธนาคารเอาเงินไปคืนเขา นะเจ้าหน้าที่ธนาคารก็ดีอกดีใจได้ ว่าอยู่ๆเงินไม่ได้หายไปไหนสองหมื่นนะ นะ แต่ว่าถ้าไปจิตมันเฉยๆไม่ได้รู้สึก ยินดีพอใจใน ในความดีที่ตนเองกระทำอย่างเงี้ยนะ นะจิตมันรู้สึกเฉยๆนะมันเฉยมากขึ้นเหมือนกันนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติของนักภาวนานะเวลาเรา นะปฏิบัติภาวนาไปนะ นะจิตจะเป็นกลางต่ออารมณ์ไม่ว่าเฉยๆหรืออุเบกขาเนี่ยสังเกตดูว่า อุเบกขา นะเพราะว่าเป็นตัวเวทนาอย่างหนึ่งนะ นะอุเบกขาเพราะเป็นตัวปัญญาอย่างหนึ่งนะมันต่างกันนะ นะอุเบกขาที่เป็นเวทนาก็คืออารมณ์ที่กระทบนั้นไม่รุนแรงมากนักนะไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์นะก็เรียกว่าทุกขมสุข จิตมันก็เลยเฉยๆ นะ เดินชมนกชมไม้เรื่อยเปื่อยไป นะภาพที่เห็นก็ไม่ได้ดึงดูดใจอะไรขนาดนั้นเสียงที่ได้ยินก็ไม่ได้ น่ายินดีพอใจอะไรขนาดนั้นนะจิตมันก็จะเฉยๆ นะบางทีเฉยแบบมีปัญญาบางทีเฉยแบบขาดปัญญาแล้วแต่ หรือบางทีโมหะครอบงำเนี่ยจิตมันก็เฉยๆ นะ กับเฉยลักษณะนึงก็คืออารมณ์ที่กระทบเข้ามานั้นน่ายินดีน่าพอใจนะหรือไม่น่ายินดีไม่น่าพอใจแต่ว่าจิตเป็นกลางต่ออารมณ์นั้น นะ ไม่ได้ไปหลงปรุงแต่งเล่นต่ออะไรนะจิตเป็นปกติอยู่ นะอาการนี้ที่เขาเรียกว่าตัตระมัชฌตตานะตัวนี้ เป็นเจตสิกชนิดหนึ่งที่มันเด่นนำขึ้นมา โดยอาศัยปัญญาที่เขาไปรู้เท่าทันอารมณ์นั้นนั่นแหละนะฮะ ตัวตัตระมัชฌตตาก็ทำงานชัดเจน นะจิตก็เป็นกลางต่ออารมณ์ทีนี้พอจิตเป็นกลางต่ออารมณ์มันก็ไม่มีอคติ ไม่ไปตัดสินอารมณ์นั้นว่าดีหรือไม่ดี นะ แม้จะน่าพอใจขนาดไหนก็ไม่ได้ตัดสินว่าดีหรือไม่น่าพอใจขนาดไหนก็ไม่ได้ตัดสินว่าไม่ดี จิตเป็นปกติอยู่อย่างเช่นนั่งสมาธิอยู่เกิดทุกขเวทนารุนแรงเนี่ยนะ จิตก็ไม่ไปตัดสินว่าอย่างเงี้ยไม่ดี หรือนั่งสมาธิอยู่จิตมันสงบสบาย จิตก็ไม่ไปตัดสินว่าอย่างเงี้ยดี นะอาจจะรู้สึกเฉยๆ นะแม้กระทั่งเวลาเราได้ทำบุญ นะเมื่อก่อนเนี่ยจะเกิดความปลาบปลื้มปิติยินดีทุกครั้งที่ได้ทำบุญเงี้ยนะ นะแต่ยิ่งปฏิบัติไปจะรู้สึกเฉยๆมากขึ้นแต่แปลกว่า เออมันก็อยากจะทำบุญบ่อยขึ้นนะ นะมันมีฉันทะนะไม่ใช่ตัณหานะมีฉันทะเห็นว่าอันนี้เป็นประโยชน์ก็อยากทำบุญ นะทำบุญด้วยปัญญา ไม่ใช่ทำบุญเพราะเขาชวนให้ทำ หรือเพราะความอยากจะได้บุญเยอะๆอะไรเงี้ยนะพอเห็นว่ามีประโยชน์ก็ลงมือทำแค่นั้นเอง นะ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเสียตังค์อย่างเดียวนะอะไรก็ได้นะที่เป็นเรื่องของการทำความดี ก็อยากที่จะทำ นะจิตมันใฝ่ในทางดีๆอย่างเงี้ยมากขึ้นแต่ว่าทุกครั้งที่ทำจิตก็จะเป็นกลางต่ออารมณ์ ไม่หงุดหงิดงุนง่านไม่วุ่นวาย ไม่หลงปลาบปลื้มปิติอะไรเกินไปนักเนี่ยนะ ที่ในพระสูตรเนี้ยพระเจ้าทรงสรุปว่าเมื่อ มีการสำรวม อินทรีย์อยู่อย่างเนี้ยนะ นะความปราโมทย์ ก็เกิดขึ้นเห็นไหม นะเมื่อมีความปราโมทย์เกิดขึ้น นะก็ก่อให้เกิดตัวปีติปัสสัทธิ สุขสมาธิเป็นกระบวนการของสมาธิ นะที่เกิดขึ้นตามมานะจิตตั้งมั่น อยู่ในอารมณ์อย่างหนึ่งนะอย่างเงี้ยนะพลิกไปเป็นฌานก็ได้ นะคือพอสมาธิมันลงไปลึกกว่านั้นก็กลายเป็นฌานขึ้นมา เป็นอัปปนาสมาธิ หรือพอจิตตั้งมั่นดีแล้วเนี่ยพอมีอารมณ์มากระทบก็มีสติสัมปชัญญะรับรู้รวดเร็ว นะรู้เท่าทันอย่างรวดเร็วรู้แล้วก็วางลงไปได้โดยง่ายอย่างเงี้ยนะ นะพลิกไปเป็นวิปัสสนาก็ได้อย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะในการที่ นะจิตมัน นะ สงบตั้งมั่นมั่นคงอย่างเงี้ยก็แปลว่าในขณะนั้นเองนะมันก็มีทั้งศีล นะสมาธิและปัญญาที่จะเข้าไปทำงานร่วม เกิดขึ้นนะเนี่ยเป็นการเป็นผลของการพัฒนาอินทรีย์พระพุทธเจ้าจึงสรุปว่า นะเมื่อ นะจิตเป็นกลางต่ออารมณ์ อย่างนี้แล้วเนี่ย ก็จะทำให้ นะ เข้าใจ นะเข้าใจในชีวิตมากขึ้นนะนะเข้าใจในอารมณ์ต่างๆที่กระทบเข้ามามากขึ้นอย่างเงี้ยนะ นะแล้วพระเจ้าทรงเน้นย้ำว่า นะเนี่ยเราได้แสดงการพัฒนาอินทรีย์ ทั้งเสขะทั้งอเสขะนะทั้งเสขะคือผู้ที่กำลัง นะเรียนรู้ศึกษาอยู่พระเสขบุคคล นะหมายถึงพระโสดาบันขึ้นไปนะ นะ ไม่ต้องพูดถึงปุถุชนคนธรรมดา นะปุถุชนคนธรรมดาแน่นอนว่าก็ต้องอาศัยวิธีการอย่างเงี้ยวิธีการรับรู้อารมณ์แล้วก็รู้เท่าทันอารมณ์อย่างเงี้ย นะพระเสขบุคคล ก็ต้องอาศัยวิธีการพัฒนาอินทรีย์แบบนี้แหละหรือแม้กระทั่งพระอเสขบุคคลก็ต้องอาศัยการ พัฒนาอินทรีย์แบบนี้แหละนะก็คือการ นะเฝ้าสังเกตเห็นแล้วไม่ปล่อยให้จิตหลงไปยินดียินร้ายต่ออารมณ์ต่างๆเหล่านั้น แล้วก็ทรงเน้นย้ำว่านะ นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างเธอทั้งหลายจง นะเร่งความเพียรนะ อย่ามัวประมาทอยู่นะเพราะว่าเราเองนี่ได้ นะแนะนำบอกกล่าวในฐานะที่เป็นศาสดาในฐานะที่เป็นครูเนี่ย บอกไว้หมดแล้วไม่มีกำมือของอาจารย์อยู่ นะแปลว่าไม่ได้ปกปิดซ่อนเร้นอะไรเลยไม่มีเคล็ดลับวิชาอะไรทั้งนั้นนะ นะไม่ได้ปกปิดซ่อนเอาไว้ว่า ถ้ารู้ถ้าลูกศิษย์รู้มากไปเดี๋ยวมันจะมาเหยียบหัวครูอะไรอย่าง ชาวบ้านหรือทางโลกเขาเป็นกันนะอันนี้บอกหมดแล้วนะวิธีการที่จะพัฒนาตัวเองยังไงเนี่ย ที่เหลือก็อยู่ที่เธอแล้วต้องลงมือทำ นะอย่าได้มานั่งเดือดร้อนใจในภายหลังว่าพระศาสดาก็ยังอยู่เราก็ไม่ได้สนใจใยดีไม่ได้ขยันหมั่นเพียร นะ ถ้าพระศาสดาตาย เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วอย่างเงี้ยนะ นะเราจะไปเรียนรู้อะไรจากใครเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งเดือดร้อนใจในภายหลังอย่างนี้เป็นต้น นะ เอาละเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน